ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูฝ้ายนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ เด็กๆจ๋าเด็กๆรู้จักผักปลอดสารพิษไหมคะ แล้วเด็กๆชอบทานผักกันไหมเอ่ย โอ้โห ยอดเยี่ยมเก่งมากเลยค่ะ ผักปลอดสารพิษคือพืชผักที่ปลูกเอง โดยไม่ใช้สารเคมี สดสะอาด รสชาติอร่อย ไม่ขมเลยนะคะเด็กๆ คนจะนิยมปลูกไว้เพื่อรับประทานเอง หรือนำไปจำหน่าย ผักปลอดสารพิษ รับประทานแล้วจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆจ๋า วันนี้คุณครูก็มีนิทานน้องไข่เจียว ปลูกผักสวนครัวมาให้เด็กๆดูนะคะ ว่าน้องไข่เจียวนั้นปลูกผักชนิดใดบ้าง และมีวิธีการปลูกผักปลอดสารพิษอย่างไรนะคะ ตามคุณครูมาเลยค่ะเด็กๆ
ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้ารีบไปที่แปลงผักน้อยต้องหมั่นคอยรดน้ำทุกวัน พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้ผักงอกงาม ทั้งเช้าและค่ำดูแลอย่างดี เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่า แตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู และเพื่อนๆทุกคน คุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน ก่อนจะนอนก็คิดถึงวันที่ได้สุขใจวันที่มีผักไปให้กินกัน หนูอยากจะเห็นทุกคนรอบบ้าน มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
นางสาวไข่เจียวตอน ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ไข่เจียวเป็นเด็กสาวอายุ 15 ปี เรียนอยู่ระดับชั้นมัธยมปลาย อาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัดกับพ่อแม่ ไข่เจียวมักจะไปเยี่ยมปู่ย่าช่วงปิดเทอมเสมอ ย่าของไข่เจียวมีอาชีพขายผักในตลาด ดังนั้นจึงมีแปลงผักและต้นไม้ให้ผลที่หลังบ้าน ไว้สำหรับขายและเก็บกินเอง เวลาไข่เจียวไปเที่ยวบ้านย่าตอนปิดเทอม ก็มักจะช่วยปู่ย่าดูแลผัก ช่วยหยิบจอบหยิบเสียมมาพรวนดิน ขุดดินอยู่เสมอ และบางครั้งเธอก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เอาผักไปส่งที่ตลาดด้วย ไข่เจียวรู้สึกว่าผักสดๆที่เด็ดออกมานั้นทั้งกรอบอร่อย ไม่มีรสขมหรือฝาดเหมือนกับผักในตลาดบางเจ้า
Okay.
ปู่ย่าบอกว่าไม่มีผักอะไรจะดีไปกว่าผักที่เราปลูกด้วยตัวเองแล้ว นอกจากจะสดใหม่ สะอาดปราศจากสารเคมี เรายังได้เรียนรู้ทักษะ รู้คุณค่าของความพยายาม และมีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของเราเอง ไข่เจียวรู้สึกติดใจในรสชาติของผักสดๆที่ปลูกเอง จึงแนะนำให้พ่อแม่ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองที่บ้าน ไข่เจียวจะตื่นแต่เช้ามารดน้ำตอนประมาณ6 โมงเช้าก่อนไปโรงเรียน และตอนเย็นหลังเลิกเรียน เธอก็จะกลับมารดน้ำต้นไม้อีกครั้งตอนประมาณ6 โมงเย็น ไข่เจียวจะตักน้ำใส่บัวรดน้ำแล้วค่อยๆรดผักให้ทั่ว ระหว่างที่รดน้ำก็จะดูว่าใบหรือต้นของผักสมบูรณ์ดีหรือไม่ มีสีแปลกไป มีรอยถูกหนอนหรือแมลงกัดแทะหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาเหล่านี้เธอจะต้องรีบบอกพ่อแม่เพื่อหาทางกำจัดแมลง ก่อนที่ผักผลไม้ที่ปลูกด้วยความยากลำบากจะกินไม่ได้ หรือโทรไปหาปู่ย่าเพื่อขอคำแนะนำ ตอนแรกๆไข่เจียวปลูกแค่ถั่วงอก จากนั้นก็เริ่มปลูกผักต่างๆเพิ่มขึ้น เช่น พริก ตำลึง ใบโหระพา ต้นมะนาว ส้มและมะเขือ เหตุผลที่บ้านของเธอเลือกปลูกผักผลไม้เหล่านี้ เพราะมันคือส่วนประกอบสำคัญของอาหารที่กินกันเป็นประจำ เมื่อต้องใช้บ่อยๆ จึงเลือกที่จะปลูกเองเพื่อความสะดวก สดและสะอาด หากขาดเหลือผักหรือเครื่องปรุงอะไรก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปตลาด เพียงแค่เดินไปยังสวนหลังบ้านก็สามารถเด็ดผักสดๆมาประกอบอาหารได้
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานน้องไข่เจียวสนุกไหมเอ่ย เด็กๆจะเห็นได้ว่าน้องไข่เจียวนั้นชอบปลูกผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเองที่บ้าน เพราะการปลูกผักไว้ทานเองจะทำให้เราได้ผักที่สด ใหม่ สะอาด ปราศจากสารเคมี นอกจากนี้เด็กๆได้เรียนรู้ทักษะ รู้คุณค่าของความพยายาม มีความภาคภูมิใจ ในความสำเร็จของตนเองค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆควรใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการปลูกพืชผักไว้ทานเอง สามารถลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้ ทำให้เด็กๆมีความเข้าใจและมีความอดทนในการทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเองค่ะ เด็กๆจ๋า คุณครูขอฝากการบ้านนะคะ เราไปดูการบ้านของเรากันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆจ๋าผักที่เด็กๆเห็นชื่อว่าผักอะไรนะ ให้เด็กๆวาดภาพผักแสนอร่อยลงในกระดาษ A4 จากนั้นให้เด็กๆเขียนชื่อชนิดของผักให้ถูกต้อง ระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เขียนชื่อ นามสกุล ชั้นเรียน ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆร่วมชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องไปก่อนนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันที่โรงเรียนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ